พานจอมเข้าใจว่าม้าทองตัวนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวต้องแตกแยกณพับพากลางป่าใหญ่ขององค์หญิงขวัญเรือน นางเอกหยกขาวพึ่งอำนาจ รับบทบาทเป็นธิดาแห่งไซบุรีครับ ให้นามว่าขวัญเรือน พระคณิษฐาของขวัญเมืองและขวัญรุ่ง
เจ้าขวัญเรือน ธิดารุณ อยู่ใน ตระกูลจักรี ช่างสม ศักดิ์ศรี หญิงสาวไม่เคยจะเศร้า ซึมเศร้า เราตั้ง พับพาเพื่อพักผ่อน เอ็นกายลงหมอน ละเมง
ณพระพากลางป่าใหญ่ ฟ้าหญิงขวัญเรือนทรงบรรทม ก็ทรงนิมิตไปว่าณกลางป่าใหญ่แห่งนี้ องค์หญิงพบม้าทองที่สง่างาม ถูกตาต้องใจด้วยองค์หญิง อยากจะได้ม้าตัวนี้มาเป็นสมบัติของตน นำไปเลี้ยงในพระราชวังหลวง องค์หญิงค่อยๆเอื้อมพระหัตถ์ หมายใจที่จะจับม้าทอง ทันใดนั้นเอง ม้าทองก็มารายหายลับไปกับตา
เจ้ามา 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 เราฝันไปแล้วเนี่ย
พร่ำเผอหาแต่ม้าทอง ที่องค์หญิงได้นิมิต
เจ้ามาทอง ต้องตบอก โอ้ยตกใจ นี่เราฝันไป หรือเปล่า หัวอกสะท้อนร้อนร้อนหนาวหนาวทำให้ ใจสาวซึมเศร้า พี่มาจ้า พี่มาจ้าช่วยกลับมาหา หญิงหน่อย สงสาร เราเถิดมาน้อยอย่าให้ หญิงคอยจนเกลอ ว่าเธออยู่ไหน หรือมา ทองหัวใจ เรียกร้องถึงเธอ เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่
ด้วยความตกใจของราชโอรสขวัญรุ่ง
ช่วยกลับมาหา สักครู่นะเพคะเมื่อกี้แมลงเข้าคอ
จ้ะ อ๋อ เสียงดังโหวกเวกไวๆมีอะไร
เสด็จพี่เพคะยามที่น้องนั้นบรรทมอยู่ น้องนิมิตฝันถึงม้าทองตัวหนึ่ง ลักษณะของม้าทองตัวนี้หม่อมฉันรู้สึกถูกชะตาและก็คิดไว้ว่าม้าทองตัวนี้จะต้องมีอยู่จริงเพคะ
ม้าสีทองเหรอ
เพคะ
ม้าสีทองมันจะมีได้ไงขวัญเดือน
แต่เจ้าพี่หม่อมฉันฝันถึงแล้วมันเหมือนจริงมากเลยนะเพคะหม่อมฉันมีความเชื่อว่าม้าตัวนี้ต้องมีอยู่จริง เสด็จพี่ หม่อมฉันนี่ไม่เคยที่จะขออะไรเลยหม่อมฉันขอสักเรื่องได้ไหมเพคะช่วยตามหาม้าทองตัวนี้ให้หม่อมฉันหน่อย
ได้เดี๋ยวก็นั่งพักตรงนี้ก่อน
ได้เลยเพคะ
เดี๋ยวพี่จะไปหาน้ำแล้วก็จะไปหาม้าทองแถวนี้ให้ด้วย
ดีเลยเพคะหม่อมฉันรู้สึกคันคอเพคะ
<laughs> ได้นั่งพักก่อน
รีบไปรีบมานะเพคะ อยากจะรู้จริงๆเลยแต่เรารู้สึกถูกชะตาม้าทองมากเลยอยากจะให้ม้าทองตัวเนี้ย มาอยู่ตรงหน้าเราเลยเนี่ยจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ
ก็เป็นเวลาเดียวกันที่นายพานจอม เล่งพาม้าทองออกเล่ขายสายพระเนตร
ไป
ขององค์หญิง
ม้าทอง
เห็นม้าทองดังนิมิต
เจ้าม้าทอง โทษทีจ้ะจะไปไหน
เดี๋ยวอย่านัดไหลเดี๋ยว
ฮะโอ้
ออกไม่ทันนายพานจอมกำลังนัดยาอยู่
ทำไม
ไปไหนทำไมฝังทำไม
คือว่า
เดี๋ยวนะอีนัตตี้อีสัตว์เดี๋ยวเจอกู เหี้ยนี่ ข้าโยนแม่น้ำ
อะไรนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวให้เสร็จฉากนี้กันอีสัตว์วอร์มรอเลย